สวัสดีคุณครูโรงเรียนปลายทางและลูกนักเรียนโรงเรียนปลายทางทุกคนนะครับวันนี้พบกับคุณครูพี่เฟิร์สอีกแล้วนะครับในสาระวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้คุณครูพี่เฟิร์สก็นำสาระดีๆมาฝากลูกๆนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องของคำไวยพจน์พอจะจำกันได้ไหมเอ่ยว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชั่วโมงที่คุณครูพี่เฟิร์สนำสาระดีๆเรื่องของคำไวยพจน์มาฝากลูกนักเรียนเช่นเคยครับเรามาดูความหมายของคำไวยพจน์กันก่อนนะครับคำไวยพจน์หมายถึงคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เขียนแตกต่างกันหรือรูปคำไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับบริบทต่างกันออกไป เราจะเรียกคำไวยพจน์เหล่านี้ว่าคำพ้องความหมายนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของคำไวยพจน์คุณครูถามก่อนว่า ใน บริบท ชีวิตประจำวันของนักเรียนพบเจออะไรกันบ้างตื่นเช้ามา อะไรเอ่ยที่ให้แสงสว่าง ไม่ใช่หลอดไฟนะครับคือ ดวงอาทิตย์นั่นเองหรือแสงอาทิตย์นั่นเองดวงอาทิตย์ มีคำไวยพจน์ที่มีความหมายเหมือนกันที่แปลว่าพระอาทิตย์มีมากมายเรามาดู ตัวอย่างคำไวยพจน์คำว่าพระอาทิตย์กันเลยนะครับพระอาทิตย์ มีคำไวยพจน์ ดังนี้ครับ ทิพากร ทิวากร ทินกร ระวิ ระวี ระพี ทไง ตะวันอาภาพร อังสุมาลีสุริยะสุริยาสุริยันและสุริยนต์นั่นเองครับโอ้โห มีคำไวยพจน์ที่มีความหมายแปลว่าพระอาทิตย์ มากมายนะครับ เรามาดูคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดวงจันทร์นะครับได้แก่คำว่า เดือนสสิสสิธรบุหลัน โสมนิสากร แข นิสาบดีรัชนีกร คำเหล่านี้ก็มีความหมายว่าพระจันทร์หรือดวงจันทร์นั่นเองนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งคำครับคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าลม ได้แก่คำว่า วายโย มารุต และพระพาย เรามาดูอีกหนึ่งคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าไฟนะครับ อัคคี อัคคณี เดช เพลิง และปราภพนั่นเองนะครับที่มีความหมายว่าไฟนะครับเป็นคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าไฟเราอาจจะได้ยินว่าเกิดอัคคีเพลิงหรืออัคคีภัยแปลว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นั่นเองครับและถ้าเป็นอุทกภัยเป็นเหตุการณ์อะไรเอ่ยพอจะตอบกันได้ไหมครับ อุทกภัยคือน้ำท่วมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความรู้เสริมให้กับลูกนักเรียนนะครับเรามาดูอีกหนึ่งคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าฟ้านะครับ มีคำดังต่อไปนี้นะครับคำว่าอัมพร หาว เวหา พโยมที่คำพรนภานภาลัย เวหาดและอากาศคำเหล่านี้เป็นคำไวยพจน์มีความหมายว่าฟ้านะครับเรามาดูอีกหนึ่งคำครับคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดอกไม้แน่นอนครับเวลาลูกนักเรียนเดินทางไปในสถานที่ต่างๆก็จะปรากฏเจอพบเจอกับดอกไม้ต่างๆนานาชนิดซึ่งคำว่าดอกไม้เป็นคำไวยพจน์มีคำเรียกมากมายเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดอกไม้ ประกอบไปด้วย บุษบา บุปผา บุพชาติ บุงา บุษบง บุษบัน พกา มาลา พกามาศมาลี สุมาลี และสุขันธชาตินั่นเองครับ เอ แล้วบุษบาในวรรณคดีเรื่องอีเหนาก็แปลว่าดอกไม้ถูกต้องครับคำไวยพจน์คำว่าป่าเรามาดูคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าป่านะครับได้แก่คำว่า เถื่อน พนัส พนา อรัญยิก พงพนา ไพรวัน พงพี พงไพร ไพรสันพนาดรและพนาลีคำเหล่านี้เป็นคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าป่าพอจะเข้าใจกันไหมครับพอจะเข้าใจกันแล้วเรามาดูอีกหนึ่งคำที่มีความหมายว่าดอกบัวนะครับคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดอกบัวหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทย หรือหลายจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทยมีความหมายว่าดอกบัวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับคำว่าอุบลแปลว่าดอกบัวจังหวัดอะไรเอ่ยที่แปลว่าดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีอุบลแปลว่าดอกบัวเมืองดอกบัวงามเป็นต้นนะครับเรามาดูคำไวยพจน์ บงกฎก็แปลว่าดอกบัวปทุมสัตบันปัทมา บุษกร สัตบงกฎ จงกล บุญทริก ปทุมมา อุทุมพร คำเหล่านี้ก็เป็นคำไวยพจน์ที่มีความหมายแปลว่าดอกบัวนั่นเองครับ อีกหนึ่งคำใครเคยเดินทางไปจังหวัดทางภาคเหนือเราก็จะเจอภูเขานะครับและถนนหนทางที่คดเคี้ยวนะครับเรามาดูคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าภูเขากันบ้างนะครับ ประกอบไปด้วย บรรพต สิงขร พนม สไล ภู ภูผา สิคริน คำเหล่านี้ก็มีความหมายว่าภูเขานะครับเป็นคำไวยพจน์ที่มีความหมายแปลว่าภูเขา ขยับมาใกล้ตัวอีกนิดนึงเรามาดูคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าเมืองกันบ้างนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินในบทประพันธ์หรือในวรรณคดีเรื่องต่างๆที่ปรากฏคำเหล่านี้เรามาดูคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าเมืองกันเลยนะครับคำแรกคำว่า บุรี ธานิน ราชธานี ธานี นคร นครินทร์ นคเรศประเทศบุรินทร์ พารา กรุงและนครานะครับพอจะคุ้นชินกับคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าเมืองกันไหมเอ่ย นะครับเรามาดูอีกหนึ่งคำครับแน่นอนครับเป็นสิ่งที่ ปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎกในทางพระพุทธศาสนา เรื่องของนรกสวรรค์วันนี้คุณครูก็มีคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าสวรรค์มาให้ได้เรียนรู้กันด้วยนะครับ เรามาดูคำไวยพจน์ที่มีความหมาย แปลว่าสวรรค์ มีดังนี้ครับไตรทิพย์สวง ไตรสลาลัยสุราลัยสุริยโลกศิวโลกสุขาวดี สุคติ เทวโลกคำเหล่านี้ ก็มีความหมายแปลว่าสวรรค์นั่นเองครับแน่นอนครับมีสวรรค์แล้วเรามาดูนรกนะครับนรกก็คือ คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่านรกมีดังนี้นะครับนิรยะแปลว่า นรกทุคติ นารก และนรกนั่นเองครับ ต่อไปคุณครูจะขอยกตัวอย่างคำไวยพจน์ให้นักเรียนช่วยกันตอบพอจะได้ไหมครับ พร้อมกันไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปดูคำแรกกันเลย คำว่าระพีมีความหมายว่าอะไรครับ คำว่าระพีมีความหมายว่าพระอาทิตย์นั่นเอง เรามาดูคำที่สองครับคำที่สองคำไวยพจน์ที่มีชื่อว่าบุหลันบุหลันแปลว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องครับบุหลันแปลว่าพระจันทร์หรือดวงจันทร์นั่นเองนะครับ ต่อไปครับคำว่ามารุตมารุตแปลว่าอะไรเอ่ย สายลมพัดผ่านถูกต้องครับมารุตแปลว่าสายลมหรือลมนั่นเองครับ เรามาดูครับถ้าเจอคำนี้จะรู้สึก ร้อนขึ้นมาทันทีนะครับคำว่าอัคนีแปลว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องครับคำไวยพจน์คำว่าอัคนีแปลว่าไฟนะครับ มาดูอีกหนึ่งคำครับ คำว่าอัมพร อัมพร ในคำไวยพจน์มีความหมายว่าอะไรครับ ถูกต้องครับอัมพรแปลว่าท้องฟ้า เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสุมาลี ใครพอจะ รู้ความหมายไหมเอ่ยสุมาลีแปลว่าอะไร สุมาลีแปลว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องครับสุมาลีแปลว่า ดอกไม้นั่นเองนะครับ เอาเรามาดูหนึ่งคำครับขึ้นต้นพนาพนาไพรพนาลีคำว่าพนาลี มีความหมายว่าอะไรเอ่ย เก่งมากๆครับพนาลีแปลว่าป่า ถูกต้องครับเรามาดู คำไวยพจน์อีกหนึ่งคำคำว่าปทุมปทุมแปลว่าอะไรครับคุณครูยกตัวอย่างไปต้นชั่วโมง ถูกต้องครับปทุมแปลว่าดอกบัวนะครับ แน่นอนครับปรากฏคำนี้ขึ้นมา นักเรียนมีคำตอบในใจอยู่แล้วช่วยตอบคุณครูดังๆหน่อย คำว่าคีรี หมายถึงอะไรครับ คำว่าคีรีหมายถึงภูเขานั่นเองครับ อีกหนึ่งคำที่สำคัญนะครับคำว่าพาราพาราหมายถึง อะไรมีความหมายว่าอะไรเอ่ย ไม่ต้องแย่งกันตอบนะครับเก่งมากๆพาราแปลว่าเมืองนั่นเองครับ คำไวยพจน์คำว่าสุราลัยไหนใครพอจะทราบยกมือตอบเลยครับ สุราลัยแปลว่า สวรรค์นั่นเอง แน่นอนครับปรากฏคำนี้ขึ้นมา คำว่าทุกขติ มีสวรรค์แล้วมีอะไรเอ่ย ทุกขติแปลว่า นรกถูกต้องครับ พอจะเข้าใจกันไหมครับในเรื่องของคำไวยพจน์มีมากมายมีหลายคำในหมวดต่างๆที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้เรามาทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับคำไวยพจน์ที่มีความหมายของคำต่อไปนี้ครับ คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดวงอาทิตย์ นักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าคำใด ที่มีความหมายว่าดวงอาทิตย์ สวง นิรยะ ทิพากรคีรี นคร มารุต อัคคี เวหา บุษบา อุบล ถูกต้องครับคำว่า ทิพากรแปลว่าพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับเรามาทดสอบความเข้าใจกับอีกหนึ่งตัวอย่างคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดวงจันทร์นะครับคุณครูมี คำหลากหลายมาให้นักเรียนได้พิจารณาและตอบคำถามคุณครูนะครับ คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดวงจันทร์ คำว่าสวง นิรยะ ทิพากรคีรี นครมารุตอัคคีรัชนีกร บุษบาและอุบล คำไหนครับที่มีความหมายว่าดวงจันทร์ เก่งมากๆครับคำว่ารัชนีกรมีความหมายว่าดวงจันทร์หรือพระจันทร์นั่นเองนะครับคุณครูจะพานักเรียน เข้าไปในป่า คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าป่า มีคำใดบ้าง ที่มีความหมายว่าป่าคุณครูมีช้อยมาให้เราคุณครูมีตัวเลือกมาให้เราเลือกนะครับคำว่าสุคติ นิรยะ ทิพากร นคร มารุต อัคคี รัชนีกร บุษบา พนา และอุบล คำไหนเป็นคำไวยพจน์ที่ถูกต้องที่มีความหมายว่าป่าครับ ถูกต้องครับคำว่าพนามีความหมายว่าป่านั่นเองนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าดอกไม้ คำใดบ้างครับที่มีความหมายว่าดอกไม้ คำว่าสวง นิรยะ ทิพากร คีรี นคร มารุต อัคคี รัชนีกร บุษบา พนา หรืออุบล คำที่มีความหมายว่าดอกไม้ที่ถูกต้องคือคำว่าบุษบานะครับ เก่งมากๆเลยนะครับเรามาดูอีกหนึ่งคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าท้องฟ้าจำได้กันไหมเอ่ยคุณครูได้อธิบายไปเมื่อต้นชั่วโมง คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าท้องฟ้า ลองพิจารณาดีๆนะครับมีคำว่าสวง นิรยะ ทิพากร คีรี นคร มารุต อัคคี รัชนีกร บุษบา พนา และอัมพร ถูกต้องครับ คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าท้องฟ้าคือคำว่าอัมพรนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งคำ คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าภูเขานะครับ นักเรียนลองพิจารณาแล้วทบทวนในสิ่งที่คุณครูสอนไปในต้นชั่วโมงคำไวยพจน์คำใดที่มีความหมายว่าภูเขา คำว่าสวง คำว่าบรรพต ทิพากร นคร มารุต อัคคี รัชนีกร บุษบา พนา หรืออุบลครับ ถูกต้องครับคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าภูเขาคือคำว่าบรรพตนั่นเองครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างคำไวยพจน์คำใดที่มีความหมายว่าดอกบัว คำว่าสวง นิรยะ ทิพากร คีรี มารุต อัคคี รัชนีกร บุษบา พนา และอุบล คำใดครับที่มีความหมายว่าดอกบัว ถูกต้องครับคำว่าอุบลมีความหมายว่าดอกบัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคำไวยพจน์ที่คุณครูได้อธิบายและยกตัวอย่างนักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมเอ่ยถ้าเข้าใจยกมือครับ เก่งมากๆนะครับวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการใช้คำไวยพจน์ในบทกวี เรามาดูคำไวยพจน์ที่ปรากฏในบทกวี ที่ครูนำมาให้พวกเราได้เรียนในวันนี้นะครับ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้อยู่ในใต้ล่าสุธาทาน ขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภูมิรา เชยพกาโกสุมปทุมทอง ไหนใครเจอคำไวยพจน์ ในบทประพันธ์ที่ครูให้มายกมือครับ ยกกันทั้งห้องเลยนะครับ เรามาดูคำแรกกันเลยนะครับ คำไวยพจน์ที่ปรากฏในบทประพันธ์ คำว่ามหันนบแปลว่าอะไรเอ่ย มหันนบเป็นความรู้เพิ่มเติมจากที่ครูได้อธิบายมหันนบแปลว่าทะเลหรือแม่น้ำขนาดใหญ่นั่นเองครับ มีคำว่าอะไรกันอีกบ้างครับ คำว่า มัจฉาถูกต้องครับมัจฉาแปลว่าปลานะครับ เจออีกไหมครับเจอคำไหนอีกบ้าง คำว่าภูมิราเก่งมากๆนะครับคำว่าภูมิราแปลว่าผึ้งหรือ หรือแมลงภู่นะครับ นักเรียนสังเกตในวรรคสุดท้ายของบทกวีนี้ เราจะเจอคำไวยพจน์อยู่หลายคำด้วยกันมีคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าผกาเก่งมากครับผกาแปลว่าดอกไม้ โกสุม แปลว่าอะไรครับในใครตอบคุณครูได้ยกมือ คำว่าโกสุมก็แปลว่าดอกไม้เช่นเดียวกันครับปทุมใครตอบได้ครับ เวลาเราไปวัดเราใช้ดอกไม้ที่ใช้บูชาพระเราเห็นคุณย่าคุณยายนำไปวัดปทุมแปลว่าอะไรเอ่ย ปทุมแปลว่าดอกบัวนั่นเองเก่งมากๆนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างบทกวีที่ปรากฏคำไวยพจน์นะครับวันนี้คุณครูก็มีบทเพลงนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคการจำในเรื่องของคำไวยพจน์มาฝากลูกๆนักเรียนด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะครับหนึ่งรอบครับก่อนที่เราจะใส่ทำนองและร้องเป็นบทเพลงนะครับ คำไวยพจน์นั้นมีคำหลากหลาย คือคำพ้องความหมายจำไว้ให้มั่น ความหมายเหมือนกันแต่เขียนคำต่างกัน ความหมายเหมือนกันแต่เขียนคำต่างกันยกตัวอย่างสั้นๆที่มีความหมายว่านก บุรงวิหกปักษาปักสีคำเหล่านี้นั้นคือคำไวยพจน์ ได้เรียนแล้วเหมือนต้องมนสะกด ได้เรียนแล้วเหมือนต้องมนสะกด คำไวยพจน์จงจำไว้ให้ดีคำไวยพจน์จงจำไว้ให้ดี เดี๋ยวเรามาร้องตามคุณครูทีละหนึ่งท่อนนะครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ คำไวยพจน์นั้นมีคำหลากหลาย คือคำพ้องความหมายจำไว้ให้มั่น ความหมายเหมือนกันแต่เขียนคำต่างกัน ยกตัวอย่างสั้นๆที่มีความหมายว่านก บุรงวิหกปักษาปักสี คำเหล่านี้นั่นคือคำไวยพจน์ ได้เรียนแล้วเหมือนต้องมนสะกด คำไวยพจน์จงจำไว้ให้ดี อ่าต่อไปเรา เยี่ยมมากๆครับต่อไปเรามาร้องเป็นบทเพลงไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลย พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว คำไวยพจน์นั่นมีคำหลากหลายคือคำพ้องความหมายจำไว้ให้มั่น ความหมายเหมือนกันแต่เขียนคำต่างกันความหมายเหมือนกันแต่เขียนคำต่างกันยกตัวอย่างสั้นๆที่มีความหมายว่านก บุรงวิหกปักษาปักสีคำเหล่านี้นั้นคือคำไวยพจน์ ได้เรียนแล้วเหมือนต้องมนสะกด ได้เรียนแล้วเหมือนต้องมนสะกด คำไวยพจน์จงจำไว้ให้ดี คำไวยพจน์จงจำไว้ให้ดี ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับนะครับสุดยอดมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในการเรียนวิชาภาษาไทยในเรื่องของคำไวยพจน์กับคุณครูวิเฟิร์ส ก็คุณครูอยากจะฝากลูกนักเรียนไปทบทวน เรื่องของคำไวยพจน์และซ้อม ร้องบทเพลงเพื่อให้เป็นเทคนิคการจำและนำไปใช้ในวิชาเรียนรายวิชาภาษาไทยและไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและข้อสอบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ในการเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูพี่เฟิร์สในเรื่องของคำไวยพจน์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกัน ไว้พบกันชั่วโมงหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ